นะทุกคนดูตอนรับเข้าสู่ช่อง Lpc ดีครับอีกแล้วนะฮะ วันนี้เสียงแหมๆเลย ผมจะมาทำการ อันนี้นะ จะมาเล่นแอปทำนายคู่ ผมเอาเพื่อนเพื่อนผมก่อนแล้วกัน เอ่อ เออนี่คุณชื่อโตนะฮะ มันจะมีโต๊ะใหญ่โต๊ะเล็กนะฮะ คุณเป็นโต๊ะใหญ่นะ นี่แพรรี่ นี่ ทำลายกัน ที่คนในห้องผมแหละที่เขาชอบเล่นกัน มา อุ้ย เอาเรื่อง อ่าถ้าใครอยากให้ผมเอาใครก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะฮะ แคปไว้ก่อนเลยกู จากนั้นไม่ใช่ เข้าไลน์กลุ่ม เราก็ทำการใส่ ไป นี่ นี่ผมใส่ของเพื่อนไตกับแม็กไตเอ้ยไม่ไตกับมันดาส่งมานะฮะนี่เป็นตัวใหญ่กับแพรรี่นะฮะใครจะให้ เป็นมา อี พี ต่อไปก็คอมเมนต์ได้นะครับบ๊ายบาย